สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน พอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษา และแบ่งปันมุมมองเท่านั้น มิได้เป็นคำแนะนำการลงทุนส่วนบุคคล ผู้ฟังควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เรามาเริ่มกันเลย ตอน ETF คู่หูดูแลง ถือ VOO and SGOV ยาวๆ แล้วรวยจริงไหม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่นักลงทุนหลายๆ คน โดยเฉพาะมือใหม่ หรือคนที่กำลังวางแผนอนาคตทางการเงิน ต้องเคยสงสัยแน่นอนค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่า 2 กองทุนยอดฮิตที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ หรือที่เราเรียกว่า ETF อย่าง VOO และ SGOV เนี่ย ถ้าถือยาวๆไปเรื่อยๆ มันจะพาเราไปถึงฝั่งฝันทางการเงินได้จริงหรือเปล่า มันใช่ คู่หู ดูแลมประมาณ ในระยะยาวของเราหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันแบบหมดเปลือก ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุด พร้อมเรื่องเล่า และตัวอย่างที่ทำให้เห็น ภาพลักษณ์ชัดๆ เลยค่ะ ก่อนอื่นเลย มาทำความรู้จักกับเจ้าสองตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ น้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่า VOO น้อยกว่า emphasis มากกว่าเนี่ย ย่อมาจาก Vanguard S&P 500 ETF ส่วนน้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่า SGOV น้อยกว่า emphasis มากกว่า ก็คือ iShares 0ถึง3 Month Treasury Bond ETF แค่ชื่อก็ฟังดูซับซ้อนแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันจะอธิบายให้ฟังแบบแกะกล่องทีละตัวเลย มาเริ่มกันที่ VOO ก่อนเลยค่ะ ลองจินตนาการว่า VOO เนี่ย เป็นเหมือนตะกร้าใบใหญ่ที่รวบรวมหุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเอาไว้ ซึ่งบริษัทเหล่านี้คือหัวกะทิของอเมริกาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft Amazon Google Tesla และอีกมากมาย เหมือนคุณกำลังลงทุนในระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ คำว่า S&P 500 ที่ VOO ตามอยู่ ก็คือชื่อดัชนีที่ใช้วัดผลลัพธ์การดำเนินงานของบริษัทใหญ่ ๆ เหล่านี้นั่นเองค่ะ VOO มีเป้าหมายแค่สิ่งเดียวเลย คือทำให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับดัชนี S&P 500 ให้มากที่สุด พูดง่ายๆ คือ ถ้า S&P 500 ขึ้น VOO ก็ขึ้น ถ้า S&P 500 ลง VOO ก็ลงตามค่ะ ทำไม VOO ถึงได้รับความนิยมและน่าสนใจสำหรับการถือยาวๆล่ะคะ 1. กระจายความเสี่ยงแบบสำเร็จรูป นึกภาพลักษณ์ว่า คุณซื้อหุ้น 500 ตัวในคราวเดียว แค่กดซื้อ VOO ตัวเดียว มันช่วยลดความเสี่ยงจากการที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งมีปัญหา เพราะถ้ามีบริษัทไหนสะดุดอีก 499 บริษัทที่เหลือก็ยังช่วยประคองไปได้ เปรียบเหมือนคุณกำลังเดินทางด้วยรถบัสขนาดใหญ่ ที่มีผู้โดยสารเต็มคัน ไม่ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์คันเดียว แล้วถ้าล้มคือเจ็บหนักคนเดียวค่ะ 2. ค่าธรรมเนียมต่ำมาก VOO มีค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการที่ต่ำมากๆค่ะ หรือที่เรียกว่า expense ratio ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 0.03%ต่อปีเท่านั้นเอง ต่ำจนแทบไม่รู้สึกเลย ซึ่งหมายความว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่ของคุณจะอยู่กับคุณไม่ได้ถูกหักไปเป็นค่าธรรมเนียมเยอะแยะค่ะ 3. ประวัติศาสตร์ ไม่เคยโกหก ดัชนี S&P 500 มีประวัติศาสตร์การเติบโตที่น่าประทับใจมาอย่างยาวนานกว่าหลายสิบปี แม้จะมีช่วงที่ตลาดตกต่ำอย่างวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ แต่ในระยะยาวแล้ว ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ก็มักจะฟื้นตัวและเติบโตต่อไปได้เสมอค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพลักษณ์ ลองนึกถึงน้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่าคุณสมหญิง น้อยกว่า emphasis มากกว่า ที่เริ่มทำงานตอนอายุ 25 ปีเงินเดือนไม่ได้เยอะมาก แต่เธอเชื่อในการลงทุนระยะยาว เธอตัดสินใจลงทุนใน VOO เดือนละ 5,000 บาท สม่ำเสมอมาตลอด ไม่ว่าจะตลาดหุ้นขึ้น หรือลง เธอก็ยังคงซื้อเท่าเดิมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเธอเกษียณตอนอายุ 60 ปี นั่นคือ 35 ปีแห่งการลงทุน ตลอดเส้นทางนี้แน่นอนว่าเธอต้องเจอวิกฤตเศรษฐกิจหลายครั้ง เช่น วิกฤตซับไพรม์ในปี 2008 หรือวิกฤตโควิดในปี 2020 ที่ทำให้มูลค่าพอร์ตเธอตกฮวบลงไป แต่ด้วยความที่เธอไม่ตื่นตระหนกและยังคงลงทุนอย่างมีวินัย เมื่อเวลาผ่านไป ตลาดก็กลับมาฟื้นตัวและเติบโตอย่างแข็งแกร่ง จากเงินต้นที่ลงทุนไปรวมๆไม่กี่ล้านบาท แต่เมื่อรวมกับผลลัพธ์แบบทบต้นทบดอกที่ได้จาก VOO พอร์ตของเธอ เติบโตไปถึงระดับหลายสิบล้านบาท ทำให้เธอมีเงินใช้หลังเกษียณได้อย่างสบายๆนี่แหละค่ะ คือพลังของการถือ VOO ในระยะยาว ทีนี้มาดู SGOV กันบ้างค่ะ น้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่า SGOV น้อยกว่า emphasis มากกว่า หรือ iShares 0 ถึง 3 Month Treasury Bond ETF ตัวนี้เนี่ย แตกต่างจาก VOO อย่างสิ้นเชิงเลยครับ ถ้า VOO เป็นหุ้น SGOV ก็คือพันธบัตรระยะสั้นของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เปรียบเสมือนคุณกำลังให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ยืมเงินในระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 0-3 เดือนค่ะ และรัฐบาลก็จ่ายดอกเบี้ยให้คุณเป็นการตอบแทน ลองนึกภาพลักษณ์ว่าคุณกำลังเก็บเงินในเซฟที่ปลอดภัยมากๆ และได้ดอกเบี้ยเล็กๆ น้อยๆ ไปด้วย ไม่ใช่การลงทุนที่หวังผลลัพธ์สูงลิบลิ่ว แต่เน้นความปลอดภัยเป็นอันดับแรกค่ะ ทำไม SGOV ถึงน่าสนใจ และมีประโยชน์ในการถือระยะยาวในพอร์ตการลงทุน 1. ความปลอดภัยสูงปรี๊ด พันธบัตรกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกา ถือเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกอย่างหนึ่ง เพราะโอกาสที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะผิดนัดชำระหนี้คือต่ำมากๆค่ะ แทบเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ เหมือนคุณฝากเงินไว้กับธนาคารที่มั่นคงที่สุดในโลกเลยค่ะ 2. สภาพคล่องสูง คุณสามารถซื้อขาย SGOV ได้ง่าย และรวดเร็วในตลาดหลักทรัพย์ เหมือนหุ้นทั่วไปเลยค่ะ แปลว่า ถ้าคุณต้องการใช้เงินฉุกเฉิน คุณก็สามารถขาย SGOV เพื่อแปลงเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว 3. ใช้จัดการเงินสดในพอร์ต หลายคนใช้ SGOV เป็นที่พักเงินชั่วคราว หรือเป็นส่วนหนึ่งของเงินสดสำรองในพอร์ตการลงทุน แทนที่จะถือเงินสดไว้เฉยๆ ในบัญชีออมทรัพย์ที่อาจจะให้ดอกเบี้ยน้อยมาก SGOV ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านิดหน่อย โดยที่ยังคงความปลอดภัย และสภาพคล่องสูงค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพลักษณ์ ลองนึกถึงน้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่า คุณสมชาย น้อยกว่า emphasis มากกว่า ที่กำลังจะเกษียณในอีก 2 ปีข้างหน้า เขามีพอร์ตหุ้น VOO ที่เติบโตมาอย่างดี แต่เขากังวลว่าถ้าตลาดหุ้นเกิดวิกฤตในช่วงที่เขาจะเกษียณพอดี เงินก้อนนี้อาจจะลดลงไปมาก เขาจึงตัดสินใจทยอยขาย VOO บางส่วน และนำเงินนั้นมาพักไว้ใน SGOV เพราะ SGOV มีความปลอดภัยสูงมาก แม้ว่าผลลัพธ์จะน้อย แต่ก็ช่วยปกป้องเงินต้นของเขาในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นผันผวนทำให้เขามั่นใจว่าเมื่อถึงเวลาเกษียณ เขาก็จะมีเงินสด พร้อมใช้ไม่ต้องกังวลว่ามูลค่าพอร์ตจะลดลงไปจากความผันผวนของตลาดหุ้นในช่วงใกล้เกษียณ นี่แหละค่ะ คือการใช้ SGOV เป็นเครื่องมือในการรักษามูลค่าเงินทุนค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือน้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่าคุณสมศรีน้อยกว่า emphasis มากกว่า ที่เป็นฟรีแลนซ์รายได้ไม่แน่นอน เธอรู้ว่าต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่าย แต่ไม่อยากเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ เพราะได้ดอกเบี้ยน้อย เธอจึงตัดสินใจแบ่งเงินสำรองฉุกเฉินส่วนหนึ่ง มาลงทุนใน SGOV แทนธนาคารทั่วไปครับ เพราะ SGOV มีความปลอดภัยและสภาพคล่องสูง แถมยังได้ผลลัพธ์ดีกว่า บัญชีออมทรัพย์ทั่วไป เล็กน้อย ทำให้เงินสำรองของเธอไม่ได้นอนนิ่ง ๆ แต่ยังทำงานให้เธออยู่ตลอดเวลาครับ แล้วสรุปว่า VOO และ SGOV เนี่ย ถือยาวๆได้ไหม คำตอบคือ น้อยกว่า emphasis level เท่ากับ moderate มากกว่าได้ค่ะ แต่ต้องเข้าใจบทบาทของแต่ละตัว และเป้าหมายการลงทุนของคุณเองค่ะ น้อยกว่า emphasis มากกว่า VOO สำหรับการเติบโตระยะยาว ถ้าเป้าหมายของคุณคือการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การให้เงินทำงาน และเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของเศรษฐกิจ สหรัฐอเมริกา VOO คือ ตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมค่ะ มันเหมาะกับการทิ้งไว้แล้วลืม ในระยะยาวจริง ๆ เพราะตลาดหุ้นในระยะยาวมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นเสมอ แม้จะมีช่วงขาลงบ้างก็ตาม เหมือนกับคุณกำลังปลูกต้นไม้ใหญ่ที่ต้องใช้เวลากว่ามันจะออกดอกออกผลลัพธ์ แต่เมื่อมันเติบโตเต็มที่แล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมหาศาลค่ะ SGOV สำหรับความมั่นคงและบริหารเงินสด SGOV ไม่ได้เหมาะกับการสร้างความมั่งคั่งแบบหวือหวา เหมือน VOO แต่เป็นเหมือนฐานที่มั่น หรือป้อมปราการที่มั่นคงในพอร์ตของคุณ มันเหมาะสำหรับการพักเงินระยะสั้นถึงปานกลาง การเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน หรือการลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ต ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงค่ะ เปรียบเหมือนคุณมีน้ำดื่มสำรองคุณภาพดี เยี่ยมไว้ในยามที่เกิดภัยแล้ง คุณอาจจะไม่ได้ดื่มมันทุกรุ่น แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการ มันก็อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยคุณได้เสมอค่ะ แล้วจะใช้ทั้งสองตัวนี้ร่วมวงกันในพอร์ตระยะยาวได้อย่างไร นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจ การนำ VOO และ SGOV มาผสมผสานกันในพอร์ตการลงทุนระยะยาว ถือเป็นการจัดพอร์ตที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูง เหมือนกับการสร้างทีมในฝันให้กับเงินของคุณเลยค่ะ VOO เป็นตัวรุก ทำหน้าที่สร้างผลลัพธ์ และผลักดันพอร์ตให้เติบโต SGOV เป็นตัวรับ ทำหน้าที่ป้องกันความเสี่ยงรักษามูลค่า เงินทุน และเป็นแหล่งสภาพคล่องยามจำเป็น ลองนึกภาพลักษณ์พอร์ตการลงทุนเหมือนกับทีมฟุตบอลค่ะ VOO คือกองหน้าตัวเก่งที่คอยทำประตู สร้างคะแนนให้ทีมอยู่เสมอ ส่วน SGOV คือกองหลังตัวรับที่เหนียวแน่น คอยป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาทำประตูได้ ง่ายๆ และยังเป็นผู้รักษาประตูที่เชื่อถือได้ คอยช่วยรักษาประตูทีมไว้ ทำให้ทีมมีเสถียรภาพ และเดินหน้าไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคงค่ะ ตัวอย่างกลยุทธ์การผสมผสานสำหรับนักลงทุนวัยหนุ่มสาว อายุ 20-30 ปี อาจจะเน้น VOO เป็นหลัก เช่น 80-90% ของพอร์ต เพื่อเน้นการเติบโตระยะยาว และมี SGOV เล็กน้อย 10-20% สำหรับเงินสำรองฉุกเฉิน หรือเงินที่อาจจะต้องใช้ในระยะเวลาอันใกล้ สำหรับนักลงทุนวัยกลางคน อายุ 40-50 ปี อาจจะลดสัดส่วน VOO ลงมาบ้างเช่น 60-70% และเพิ่ม SGOV เป็น 30-40% เพื่อลดความผันผวนของพอร์ตลงบ้าง และมีเงินสดพร้อมใช้มากขึ้น สำหรับนักลงทุนที่ใกล้เกษียณ หรือวัยเกษียณ อายุ 60 ปีขึ้นไป อาจจะเน้น SGOV เป็นหลัก เช่น 50-60% หรือมากกว่านั้น เพื่อรักษามูลค่าเงินทุน และสร้างกระแสเงินสดสำหรับใช้จ่ายหลังเกษียณ และลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดหุ้นให้น้อยที่สุด สิ่งที่ต้องพิจารณาเมื่อจะถือ VOO และ SGOV ในระยะยาว 1. เป้าหมายทางการเงินของคุณ คุณต้องการเงินก้อนนี้ไปใช้เมื่อไหร่ เพื่ออะไร ถ้าเพื่อการเกษียณในอีก 30 ปีข้างหน้า VOO คือคำตอบถ้าเพื่อซื้อบ้านในอีก 3 ปีข้างหน้า หรือเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน SGOV คือสิ่งที่คุณมองหา 2. ความเสี่ยงที่คุณรับได้ คุณเป็นคนใจเย็นแค่ไหน เมื่อเห็นมูลค่า พอร์ตลดลง ถ้าคุณรับความผันผวนของตลาดหุ้นได้มาก VOO ก็เหมาะ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเห็นตัวเลขแดงๆเลย SGOV จะช่วยให้คุณสบายใจกว่า 3. การปรับสมดุล พอร์ต Rebalancing ในระยะยาวสัดส่วนของ VOO และ SGOV ในพอร์ตของคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามผลลัพธ์ของแต่ละตัว คุณควรจะมีการทบทวนและปรับสัดส่วนให้กลับมาตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เป็นประจำ เช่น ปีละครั้ง หรือเมื่อสัดส่วนเปลี่ยนไปมาก 4. ติดตามข่าวสารและศึกษาเพิ่มเติม แม้ว่า ETF ทั้งสองตัวนี้จะค่อนข้างเรียบง่าย แต่การติดตาม ข่าวสาร เศรษฐกิจโลก และข้อมูลของกองทุนอย่างสม่ำเสมอ ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญค่ะ สรุปแล้ว การถือ VOO และ SGOV ในระยะยาวนั้น ไม่ใช่แค่ ได้ แต่ยังเป็นดีมากๆอีกด้วยค่ะ หากคุณเข้าใจบทบาทของแต่ละตัว และนำมาจัดพอร์ตให้เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณรับได้ VOO จะเป็นเครื่องมือชั้นยอดสำหรับการสร้างการเติบโต ส่วน SGOV จะเป็นปราการป้องกันความเสี่ยงที่แข็งแกร่ง ทั้งสองตัวนี้เมื่อทำงานร่วมวงกันจะช่วยให้คุณเดินหน้าสู่เป้าหมายทางการเงินในระยะยาวได้อย่างมั่นคงและสบายใจยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อยากจะขอยกตัวอย่าง ชวนให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนเพื่อนของคุณ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพอดแคสต์ของเราจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไปนะคะ หากคุณมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย พวกเรายินดีที่จะตอบทุกคำถามสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ พบกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะท้อ